ร้านเรานะคะ อันที่จริงก็หาซื้อได้ทั่วไปนะลูกค้า ติดเข้าไปเลยค่ะ ร้านเราจะชอบใช้ตัวกาวร้อนตัวปืนยิงด้วยทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับช่อดอกไม้ เพราะว่าตัวกำมะหยี่เองเขาตัวลวดกำมะหยี่เองเขาค่อนข้างหนักนะคะ จับกระดาษมาพับครึ่งพับครึ่งแล้วก็ห่อช่อเข้าเข้าช่อข้าง เข้าช่อข้างได้เลยค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินมานะคะ เพื่อให้ตัดกับทานตะวันสีส้ม ส้มแปรด ส้มแปรด ส้มแบบก้าวไกล ส้มแปรด ที่จริงมันมีแปรดกว่านี้อีก แต่มันจะเป็นส้มสะท้อนแสงแล้วเอ็นดูคุณพิธานะคะ ก็เลยเอาเอาส้มนี้ให้ กระดาษสาตัวนี้นะคะ จะมาจับเป็นเป็นกลีบกลีบแบบนี้ แล้วก็พันรอบติดกันนะคะ จะใช้ประมาณถ้าจำไม่ผิดเนี่ย จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกค่ะแม่ค้า จะใช้ประมาณสี่อันสี่อันปะทำแบบนี้แบบนี้ใช้ประมาณสี่อันนะคะ แล้วก็จะเอามาโปะลงไปติดลงไปเพื่อปิดตรงตัวเอ่อรอยต่อระหว่างก้านกับเอ่อช่อห่อช่อกระดาษของเรานะคะ แล้วก็เราจะใช้กระดาษแผ่นที่เท่าไหร่ไม่รู้มาห่อปิดด้านข้างทั้งสองข้างค่ะสองข้างเลยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นช่อค่อนข้างใหญ่นะคะ เราจะปิดสองข้าง ปิดสองข้างแบบนี้ อันนี้คือข้างแรกนะคะ อันนี้คือข้างที่หนึ่งเห็นไหมสังเกตอีกข้างหนึ่งเขาจะยังโล่งๆอยู่ เดี๋ยวเราจะมาปิดข้างที่สองกันค่ะ ข้างวิธีปิดแบบนี้มันเป็นการล็อกตัวกระดาษเอ่อกระดาษห่อข้างอะค่ะ ให้มันอยู่กับตัวช่อมากขึ้นนะคะ เพื่อที่มันจะไม่ได้หงายหลังออกไปนะคะ ปิดเสร็จแล้วเราก็จะมาปิดด้านหน้าค่ะ ชอบมากเลยขั้นตอนนี้ ปิดด้านหน้าคือเนี่ย เอาตัวนี้มาปิดด้านหน้ามาดึงตัวกระดาษสาขึ้นไป มันก็จะมีแบบความเป็นลูกเล่นออกมานิดนึงนะคะ อ่า สวยงาม ปิดตัวด้านหน้าไปแล้วเราก็จะมาห่อด้านล่างค่ะ ปิดตัวด้านล่างตัวสุดท้ายนะคะ อุ้ยเสียงหมาเห่าหมาฉันเองไม่ต้องตกใจ แม่ค้าใช้กาวเกือบทุกอันเลยเห็นไหม ตัวนี้ปิดตัวช่อข้างล่างนะคะ ให้เขาดูเรียบแล้วก็ตัวช่อด้านล่างให้เขาดูยาวขึ้นนะคะ มันจะได้เหมาะ มันจะได้ balance กันส่วนสูงระหว่างเอ่อตัวด้านล่างเองกับตัวด้านบน เลือกริบบิ้นไม่ถูก ในคลิปนี้ก็คือไม่รู้จะเลือกสีอะไร แต่ว่าไหนๆลูกค้าก็มาธีมสีน้ำเงินแล้วเราก็ไปให้สุดค่ะ ริบบิ้นน้ำเงินไปด้วยเลย ทำได้ทุกอย่างยกเว้นผูกโบให้สวยนะคะร้านนี้ โอเค เรียบร้อยค่ะ หวังว่าคุณพิธาจะมีความสุขกับการได้รับดอกไม้ช่อนี้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เอ่อให้กำลังใจคุณพิธานะคะ ด้อมส้มอย่างเรานอนตายตาหลับแล้วค่ะ แอบหวังว่าจะได้รูปจากคุณพิธาเหมือนกันนะเนี่ย